ขอต้อนรับเข้าสู่จุดเรียนรู้แก้วมังกร บ้านไร่ชมพูนะคะ ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติเยอะแยะมากมายเลย ปลอดสารเคมีไร้ยาฆ่าแมลงค่ะ ใช้ปุ๋ยหมักแบบชีวภาพนะคะ นี่คือครอบครัวบ้านไร่ชมพูค่ะ มีความสุขมากๆเลยตามรอยในหลวงร9ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับผู้จัดการบ้านไร่ชมพูนะคะ
มันยังไม่สุกมาก สวัสดีครับ
พี่หนุ่มอิทธิเชษฐ์สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็จะพาชมแก้วมังกรอินทรีย์นะครับ ที่เราปลูกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสวนของคุณป้า ก็ทำระบบเดียวกันเนาะ เป็นแก้วมังกรอินทรีย์ ตอนนี้ก็จะเป็นแก้วมังกรเนื้อสีแดงนะครับ จะดูให้ดูความแตกต่างระหว่างแก้วมังกรเนื้อสีขาวและเนื้อสีแดง นะครับ กิ่งที่เป็นเนื้อสีแดงเขาก็จะมีความเว้าที่น้อยนะครับ ก็คือจะมีกิ่งที่ถี่ มีหนามที่ถี่เนาะ ถ้าดูก็จะเห็นว่ามันหนามมันจะถี่นะครับ นะ เห็นความแตกต่างไหมเนี่ย แล้วเรามาดูกิ่งเนื้อสีขาวนะครับ นี่ครับ กิ่งเนื้อสีขาวเนี่ย ความเว้าของกิ่งมันก็จะมีแล้วก็หนามมันก็จะน้อย
อืม
ก็คือข้อแตกต่างระหว่างเนื้อมังแก้วมังกรเนื้อขาวและเนื้อแดงเนาะเวลาเราไปดูหรือว่าเราจะไปซื้อกิ่งพันธุ์มาเงี้ย
ค่ะค่ะ อ๋อ
ให้เราเปรียบเทียบ
ค่ะ
ครับว่ามันเราซื้อมาเนื้อสีนี้ตรงกับที่เราซื้อหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ ก็ให้ดู
ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นผล
อ๋อ
สีแดงนะครับ เป็นเนื้อสีแดงเนี่ย คือเนื้อเขาจะเป็นอย่างนี้
ค่ะ
เนาะ อันนี้ก็คือยังไม่สุกมากเนาะ
อร่อยมาก
ก็ยังไม่สุกมากนะครับ เพราะว่าเขาก็ยังมีติดเขียวอยู่นะครับถ้าจริงๆแล้วก็ต้องรอให้อีกสุกประมาณอีก
อืม
4-5 วันก็ได้
อืม
นะครับ ถ้าเราอยากให้กินสุกงอมจากต้นมันก็จะมีรสหวานจัดเนาะ
อืม
นะครับ แล้วเราจะพาไปดูเนื้อสีขาวนะครับ อันนี้ก็คือเนื้อสีแดง โอเค
แก้วมังกรเนื้อสีขาว
เนื้อสีขาวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแก้วมังกรเนื้อสีขาว
อ๋อ มันเป็นยังตอนนี้ยังเป็นสีเขียวอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่เขายังไม่สุกครับเขายังไม่สุกเราเนี่ย รอเขาสุกก็น่าจะประมาณอีก10 กว่าวัน 2 อาทิตย์ก็น่าจะสุกแล้วนะครับนี่ครับ
อ๋อ โอเค
10 วันก็น่าจะได้อยู่
10 วันโอ้
นี่ครับ ก็คือยังไม่สุก
ค่ะ อยากให้พี่หนุ่มเล่าหน่อยว่า
นะครับ
อุ๊ย ปลูกแก้วมังกรยังไงให้อร่อยขนาดนี้ มีสูตรลับอะไรหรือเปล่า
จริงๆแล้วแก้วมังกรคือถ้าเราอยากให้เขาติดลูกเยอะเราก็ต้องตัดแต่งกิ่งที่มันเกินออกมา คือตัดตั้งแต่เดือนมกราคมพานะครับ แล้วเวลาเราจะให้ปุ๋ยเนี่ย ผมจะให้ปุ๋ยเป็นปุ๋ยคอกอย่างเดียว แต่ว่าต้องผ่านกระบวนการหมักก่อน นะครับทำเป็นปุ๋ยหมักก่อนแล้วค่อยมาใส่ แล้วทีเนี้ยแก้วมังกรเขาจะสะสมอาหารไว้เพื่อสร้างดอกตาดอกนะช่วงเดือนเมษาพฤษภา แล้วก็จะเริ่มเห็นดอกของแก้วมังกรละปะปลายมาแล้วนะครับ
โอ้ค่ะ
แล้วเราจะสามารถเก็บผลผลิตแก้วมังกรเนี่ยได้ตั้งแต่มิถุนาจนถึงตุลา
อ๋อ
ก็จะยาวเหมือนกัน มันขึ้นอยู่กับเราบำรุงให้สารอาหารเขาครบในการสร้างดอกหรือเปล่า ให้การสร้างผลหรือเปล่านะครับ
อืม
ก็จะเป็นลักษณะนี้ ถ้าสังเกตได้ก็คือจะไม่มีกิ่งที่มันแซมออกมาจากโคนต้นข้างล่างนะครับ ก็คือเราจะต้องแต่งกิ่งออกให้โล่งหมดเลยข้างล่าง แล้วเหลือกิ่งด้านบนไว้ให้เขาสร้างกิ่งอย่างเดียว คือแก้วมังกรเขาจะสร้างกิ่งก็คือเมื่อเขาหยุดให้ผลผลิตแล้ว
อืม
ก็คือพฤศจิกาธันวาเขาจะแทงยอดอ่อนขึ้นมาใหม่
ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะแทงยอดอ่อนขึ้นมาใหม่เหนือกิ่งพวกนี้นะครับ กิ่งเดิมเนี่ยเราก็สามารถตัดแล้วก็เอาไปชำได้ไปขยายพันธุ์ได้นะครับ แล้วก็รอกิ่งใหม่ให้เขาแทงออกมาอีกได้ครับ
ค่ะ โอ้เยี่ยมเลย สำหรับเพื่อนๆนะคะที่สนใจอยากจะปลูกแก้วมังกรนะคะก็ติดต่อบ้านไร่ชมพูได้นะคะเดี๋ยวจะ
มีกิ่งพันธุ์จำหน่ายด้วยนะครับ เนื้อแดงเนื้อขาวนะครับ
มีกิ่งพันธุ์จำหน่าย ใช่ใช่
อยากได้กิ่งพันธุ์แบบไหนก็สามารถสั่งจองได้นะครับ
ค่ะ
กิ่งพันธุ์ละ15 บาท หรือว่าถ้าเป็นกิ่งชำแบบถุงก็มีนะครับ เราจะทำหลุมหนึ่งก็คือ เราจะปลูกจริงๆ5กิ่งนะครับ ในต่อหลุมเนาะ ในต่อหลุมที่เราปลูกในวงบ่อเนี่ยเราจะปลูกพร้อมกัน5กิ่งนะครับ ถ้าเราผมจะลดราคาอยู่ที่ถ้ายกถุงก็จะถุงหนึ่งก็จะชำไว้5กิ่งก็คืออยู่ที่80 บาท นะครับ ก็คือเราลดให้ลูกค้า แต่ว่าคือให้ลูกค้าไปเนี่ยก็เพราะว่าให้เขามีรากแล้ว รอดจากการก็คือความเสี่ยงมันจะน้อยเนาะมันก็จะไม่ตาย แล้วทีนี้เวลาเราไปปลูกผมก็จะให้วิธีการปลูกอีกทีนึง เพื่อให้แก้วมังกรเขาแทงยอดอ่อนได้เยอะนะครับ
โอ้ค่ะดีมากๆเลยสำหรับมือใหม่ที่หัดปลูกแก้วมังกรนะคะก็สนใจติดต่อพี่หนุ่มได้เลยนะคะค่ะวันนี้ขอบคุณพี่หนุ่มมากๆนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ
อือหือแก้วมังกรสีแดงนะคะเนื้อฉ่ำสดอ่ำอ่ำอ่ำ <laughs> อร่อยมากค่ะอร่อยจริงๆนี่คือแก้วมังกรที่อร่อยที่สุดในโลกนะคะ มาหม่ำแก้วมังกรสีขาว นี่คือพรีเซนเตอร์น้ำปั่นแก้วมังกรสีแดงนะคะ ขอบคุณสถานที่รัฐวิสาหกิจชุมชนบ้านไร่ชมพูค่ะ